สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งในเรื่องการเงินการงาน ความรักนะคะ การอ้างอิงนะคะจะเป็นไปตามแบบตะวันตกนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับชมในแบบของโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาราศีก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกรับชมเลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีมีน ในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ ขอไพ่เจ็ดใบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะโอเค โอ้โห ใบแรกของคุณสำหรับชาวราศีมีน Ten of Swords เลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเจ็บหนักนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเรื่องส่วนตัวด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่อาจจะมีใครทำร้ายคุณ ลับหลัง หักหลัง ใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำกับคุณมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะ อืม Four of Cups ค่ะ Four of Wands Five of Wands Page of Pentacles The Sun ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Nine of Pentacles นะคะ อืม อย่างที่บอกไปนะคะ คิดว่าน่าจะมีใครทำร้ายคุณนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ให้ใครยืมก็น่าจะมีปัญหาเนาะ แบบเอ่อคืนช้าเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องการงานเนี่ยก็อาจจะมีใครใส่ร้ายป้ายสีด้วยความที่มันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ย เก่งไง โดดเด่นมากจนเกินไปไงคือจริงๆอ่ะงานของคุณน่ะมันดีมากเลยนะแต่ด้วยความโดดเด่นตรงนี้เนี่ยแหละนะมันทำให้คนน่ะหมั่นไส้คุณอิจฉาคุณก็เลยเล่นกำลังลับหลังแบบนี้นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะแทบปกติมากๆนะคะในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะใครๆก็โดนบอกเลยนะคะลูกค้าส่วนตัวหรือแม้กระทั่งตัวเตยเองนะคะ <laughs> ก็ก็โดนมาเช่นกันนะคะเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณปลงนะคะเออถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปหรือถ้าอะไรที่มันจำเป็นที่จะต้องดำเนิน ดำเนินเรื่องของทางกฎหมายเนี่ยก็ทำซะนะคะไพ่เนี่ยอยากจะให้กำลังใจคุณค่ะในช่วงนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บหนักมามากพอสมควรนะคะแต่ก็อยากให้คุณนะมีกำลังใจนะคะ เขาเรียกว่าอยู่กับคนที่คุณรักอะค่ะดูแลตัวเองในเรื่องของจิตใจให้ดีนะคะแล้วคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะคะแล้วหน้าที่การงานเนี่ยมันก็จะมั่นคงอะค่ะอย่ามัวแต่เซ็งอย่ามัวแต่เบื่อนะคะอย่ามัวแต่นอยในเรื่องนี้นะคะให้ลุกขึ้นมาทำงานนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองรอคุณอยู่นะคะอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าสิ่งใดที่คุณคาดหวังในตอนนี้มันก็จะสำเร็จนะคะ ดูแล้วเนี่ย มีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะคะอย่างที่บอกว่าคู่แข่งมันเยอะค่ะนะอาจจะมีใครที่คอยขัดแข้งขัดขาคุณหรือว่าพูดจากันแล้วมันเคลียร์กันไม่จบง่ายๆนะคะดูแล้วจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยใจในเรื่องของการดีลกับคนค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยเตยคิดว่ายังไงอ่ะคุณก็จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอยู่แล้วแหละนะคะจะมีในเรื่องของการติดต่อค้าขายประสานงานนะคะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตและการเงินนะคะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเตยมองว่ายังไงคุณก็มีความสุขหาความสุขได้แน่นอนนะคะแค่ช่วงเนี้ย ตอนนี้มันอาจจะค่อนข้างที่จะหนักสำหรับคุณสักนิดนึงอ่ะแต่เดี๋ยวคุณก็ลุกขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองนะคะแล้วหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันก็ดีดีมากซะจนคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าจะแคร์ไปทำไมในเรื่องของคนการหักหลังกันอะไรกันเนี่ยคุณไม่อยากดราม่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณลุกขึ้นมาทำงานเนี่ยคุณก็จะหาเงินได้แล้วคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วใครๆก็จะกลับมาอิจฉาคุณ มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะแต่คุณจะมีวิธีรับมือที่ดีขึ้นนะคะจะไม่ คือคือมันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้มันค่อนข้างจะแย่แหละนะคะแต่ว่ามันเจ็บแล้วจบอะสำหรับคุณนะเป็นคนที่เข็ดจริงอะไรจริงนะคะพอพอโดนกระทำแล้วทีเนี้ยจำนะคะจำได้แม่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณก็จะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะคะส่วนอะไรใดๆที่จะเข้ามาขัดขวางความเจริญของคุณเนี่ยคุณก็จะไม่สนใจนะคะคุณจะรักแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองมากกว่าที่จะไปไปดราม่ากับใครนะคะ อ่ะ ขอดู Angel Answer กันสักหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ Trust เชื่อมั่นค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ในความดีของตัวเอง ในความมุ่งมั่นตั้งใจ ในเรื่องของการเงินการงานของคุณ ความทุ่มเทของคุณนะคะ เชื่อในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ปล่อยเรื่องอื่นๆไปเป็นตามกฎแห่งกรรมธรรมชาติของตัวมันนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ เรามาดูกันสักหนึ่งใบจาก Moonology กันบ้างนะคะ ขอ Moonology หนึ่งใบให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานค่ะ Surrender to the divine ค่ะ อืม ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ รอนะคะ ในสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ ในสิ่งที่คุณทุ่มเทเนี่ย เดี๋ยวยังไงมันได้รับการตอบแทนที่ดีแน่นอนนะคะ ก็ เอ่อ ให้เชื่อในความดี ความงาม ความ เอ่อ เขาเรียกว่าในเรื่องของการที่คุณ คุณตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ทำมันด้วยความตั้งใจจริงมาโดยตลอดเนี่ยค่ะ นะ ให้เชื่อในสิ่งสิ่งนั้นว่าคุณจะได้ตอบ อ่า ได้ผลตอบแทนที่ ที่ดีนะคะ ในเร็วๆนี้เลยในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ อืม โอเค ขอเป็นกำลังใจให้กับใครที่โดนทำร้ายอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปเนอะ เรามาต่อกันนะคะ ในเรื่องของ ความรักของคนโสดชาวราศีมีนกันบ้างดีกว่านะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกัน อืม สิบใบค่ะ ขอสิบใบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ มาค่ะ ใบแรก อืม Queen of Pentacles สวยรวยแพงมากนะคะในช่วงนี้นะคะ ต่อให้คุณเป็นผู้ชายก็เถอะนะคะ คุณก็จะดูดีนะคะ แล้วก็ดูแพงนะคะสำหรับคนรอบข้างของคุณนะคะ คุณมีเรื่องที่จะต้องโฟกัสค่ะ ในเรื่องของอนาคตของตัวเอง เป้าหมายของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ การเงินการงานเนี่ยช่วงนี้ปังมากๆเลยทีเดียวนะคะอืม Six of Pentacles นะคะ Nine of Cups King of Swords Four of Cups โอ้ The Hierophant อืม Ten of Pentacles Eight of Cups King of Cups อืม King of Pentacles โอ้โห แต่คิดว่านะคะ ที่ผ่านมานะ คนโสดราศีมีน คุณน่าจะเจอกับความรักที่มันไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัว ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับการที่แบบว่าเราได้แต่งงานกันไปแล้วกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะสลับกันกับใครคนนั้นก็ได้นะ อืม นะ แต่ว่ามันเหมือนว่ามันเกิดในเรื่องของปัญหาตรงนี้นี่แหละนะคะ ที่ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะ เออมันเลยเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันถูกฟรีซอยู่ มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปไหนได้นะคะ แล้วพยายามที่จะทำดีต่อกันน่ะก็ก็ไม่สำเร็จนะคะ ต่อให้ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาด้วยซ้ำก็ไม่ได้สามารถที่จะโฟกัสรักครั้งใหม่ได้ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้ เพราะว่ายังมีความรู้สึกที่ยังเหนื่อยหน่ายท้อแท้เซ็งๆอยู่นะคะ อืม ปัจจุบันตอนนี้นะคะ คุณโฟกัสใหม่แล้วนะคะ โฟกัสในเรื่องของการเงินการงานแล้วจ้ะ รักตัวเองนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไป เอ่อให้ค่าอะไรกับใครมากไปกว่าตัวเองนะคะ แล้วก็มองด้วยซ้ำว่าในเรื่องของความรักเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดราม่าเกินไป คุณไม่อยากได้นะคะ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะเบิร์นหน้าหนีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหนนะ คุณมีความรู้สึกว่ามันคือตัวปัญหานะคะ ตัวเขาเองเขาก็เลยเหมือนรู้ตัวนะคะ ก็เลยแบบอ่ะงั้นไปดีกว่าไปเอง สร้างปัญหาให้คุณ <laughs> เสร็จแล้วก็ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ย เอ่อด้วยความที่คุณน่ะรักตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นนะคุณพยายามที่จะ release พลังงานที่ไม่ดีออกไปด้วยการอโหสิกรรมให้เขานะคะ แล้วตอนนี้มีเงินมีทองก็ทำบุญบ่อยทำทานบ่อยนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ ก็แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปให้ค่าในเรื่องพวกนี้ทำไมนะคะ อืม ดีมากเลยนะ อืม คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวธาตุลมก็ได้นะคะ เอ่อ กุมเมถุนตุลเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ สำหรับชาวราศีมีนคนโสดนะคะ คุณจะโสดอย่างมีความสุขเลยค่ะนะคะ คุณจะรักแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยถึงแม้ว่ามันจะขาดไปสักหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นเก้าถ้วยอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร ฉันเติมเต็มตัวเองได้นะคะ มีความสุขดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของของการเข้าหาธรรมะมากขึ้น สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ วิปัสสนาอะไรต่างๆ หรืออาจจะมีการได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงนี้ที่คุณเคยเจอมาในชีวิตอ่ะให้ความรู้กับคนอื่นๆด้วยซ้ำนะคะ อาจจะมีการได้ ออกสื่อนะคะ ในการที่จะแชร์ประสบการณ์ความรู้ของตัวเอง หรือใครที่เป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำงานของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยแบบว่าสนับสนุนชื่นชมคุณนะคะ เป็นอย่างดีเลยสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เอ่อ ดูแล้วเนี่ย เมตตามหาเสน่ห์ก็มานะคะ ด้วยความที่คุณนะรักตัวเองแล้วการงานก็ก้าวหน้านะคะ แล้วก็ดูดีเป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองเป็นมีธรรมะในใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะความรักดีๆเข้ามาค่ะ แต่คิดว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อืม คิดว่าไม่น่าจะใช่คนเดิมๆนะคะ คนเดิมๆน่าจะเดินออกไปแล้วนะคะ หรือถ้าใช่นะก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคิดว่า เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะน่าจะเป็นคนใหม่ๆมากกว่านะคะ แล้วก็ความรัก คนนี้จากคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะจริงใจ แล้วก็มั่นคงด้วย สามารถพัฒนาได้ถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ แล้วแต่คิดว่า ควรที่จะให้โอกาสด้วยนะคะ เพราะดูส่งเสริมกันในเรื่องของจิตใจ แล้วก็หน้าที่การงานการเงินมากๆด้วยนะคะ อาจจะมีเข้ามาสองคนด้วยก็ได้นะคะ อืม สวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นเพศหญิงนะจ๊ะ จะเป็น แอล จี บี ที อะไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกแน่นอนนะคะ แล้วก็ อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูกันไปในระยะยาวแล้วมันก็จะสามารถพัฒนาได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันสักหนึ่งใบนะคะ จาก Romance Angel ค่ะ ให้กับชาวราศีมีน คนโสดในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ Let your friends help you ค่ะ Ask for and accept support from others นะคะ อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยนิดนึงนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าตอนนี้ดราม่าอยู่นะคะ ก็ลองปรึกษาเพื่อนดูบ้างนะคะ ว่า เอ้ย เธอคิดยังไงนะกับความสัมพันธ์นี้ควรจะปล่อยเขาไปดีไหม แต่ดูแล้วยังไงคุณปล่อยแน่ๆแหละ เพราะคุณรักตัวเองมากกว่านะคะ แล้วถ้ามีใครดีๆเข้ามาน่าสนใจนะ ลองให้เพื่อนคัดกรองดูก็ได้นะคะ อ่า ก็อาจจะได้ มีความเห็นอะไรดีๆนะคะ ที่จะเอามาปรับใช้นะ ขอหนึ่งใบจาก Angel Answer นะคะ ให้กับชาว ราศีมีนคนโสดนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน อืม trust อีกแล้วนะคะ เชื่อค่ะ เชื่อในตัวเองนะคะ เชื่อในคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะได้เจอกับอะไรที่คุณคู่ควรนะคะ ขอ Moonology ค่ะ ขอ Moonology หนึ่งใบนะคะ ให้กับ อุ๊ย ขอใบเดียว ให้กับชาวราศีมีนคนโสดค่ะ Confidence is your key to success โอ้โห ใช่เลยค่ะนะคะ เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองสักนิดนึงนะคะ ชาวราศีมีนนะ ขอให้มั่นใจค่ะ ใน ในความดีของคุณนะ ในความ เอ่อ เอ่อ การที่คุณดูแลตัวเอง รักตัวเองมาเป็นอย่างดีเนี่ย แล้วก็มีความ เอ่อ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ย คุณดูสวยแพงอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองค่ะ ความรักที่ดีเนี่ยจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ ขอให้เชื่อมั่นเอาไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนคนโสดนะคะ ทั้งในเรื่องการงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เต้ยฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเต้ยทุกช่องทางการติดตามเลยนะ แปะไว้ในช่อง description ด้านล่างแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของความรักของคนโสด เออ ไม่ใช่คนโสด คนมีคู่นะคะ ชาวราศีมีน ความรักของคุณในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ จะเป็นอย่างไรคะ คนมีคู่ชาวราศีมีน ขอสิบใบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาล มาค่ะ โห ใบแรก Nine of Swords นะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนนะคะ ขับรถเร็วเป็นพิเศษนะคะ รีบร้อนนะคะ คำพูดคำจาก็ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมารุนแรงพอสมควรเลยนะคะ ในชีวิตเนี่ยตอนนี้อาจจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา แต่คุณก็แบบสู้ สู้ไหวอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะดีลกับชาวธาตุลมด้วยนะคะ ตุลเมถุน อ่า เมถุนตุลกุมนะคะ The Moon อืม The Fool ค่ะ อืม Five of Pentacles โอ้ Queen of Swords Ace of Swords Seven of Pentacles Five of Cups Page of Swords ค่ะ แล้วก็ Page of Pentacles โอ้ ทำไมมีความดราม่าล่ะสำหรับคนมีคู่ ที่ผ่านมานะคะ คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นจากไม่คุณก็เขาหรือใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะคะ ปัญหาจุกจิก ปัญหาการที่พูดกันตรงไปตรงมานะคะ ตรงกันมากเกินไปไม่ค่อยรักษาน้ำใจกันสักเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยเหมือนว่า เอ้ยนิ่งๆกันไป เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนต่อดีนะคะ อืม เหมือนมีการหยุดคิดนะคะ ที่จะ เอ้ย จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จะง้อดีไหม จะพูดดีไหม อะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีใครสักคนหนึ่งแหละนะคะ ในความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างที่จะตั้งแง่ไว้ว่า อืม เข้ามาสิ มาง้อสิ ได้ ฉันจะฟันเธอ อะไรอย่างนี้นะ ค่อนข้างที่จะดุเกรี้ยวกราดมากเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ โอ้ จะงอก็แบบไม่ ไม่กล้างอเลยนะคะ อีกฝ่ายนึงนะคะ กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะคะ ประเมินอารมณ์ของใครอีกคนนึงอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ย <laughs> ไม่อยากจะบอกเลยว่าเป็นคุณแน่ๆเลยนะคะ แต่มันก็อาจจะสลับกันได้อะเนอะ เออ นะคะ เข้าข้างสุดฤทธิ์นะคะ เออ ในช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะคะ อย่างที่บอกนะ แล้วก็มัน คือคุณเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มันต้องมีระยะห่างกันแล้วล่ะ อืม แบบนี้นะคะ หยิ่งๆหน่อยนะคะ มันเหมือนแบบว่า ก็ ก็งอไปสิ ก็ทิ้ง ก็ก็งอสิ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันจะไปทำงานนะคะ แต่จริงๆเนี่ยในใจอ่ะ คือ คือแย่เหมือนกันนะ อ่ะ ตัวคุณก็แย่นะ ความรักครั้งนี้มันดูแบบ เหมือนแบบต่างคนต่างแบบ เออ ไม่คุยกัน อะไรอย่างเงี้ย งอนๆ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งงอไปก็งอไม่รู้ว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่า ทำไมไม่ง้อ อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนอยากจะได้มากกว่าเดิม อยากจะได้มากกว่านี้ที่เขาง้อน่ะนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเตยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตอาจจะเจอเคยเจอปัญหาอะไรเก่าๆที่ที่มันยังฝังใจอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องนี้แหละที่เขาเคยทำผิดต่อคุณนะคะแล้วก็เขาก็ยังเสียใจกับสิ่งที่เขาทำอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเขาก็พยายามที่จะตามง้อคุณนั่นแหละนะคะแต่ว่ายิ่งง้อก็ยิ่งไกลเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะตัวคุณก็เหมือนแบบอยากจะวิ่งหนีเขาอะแบบวิ่งตามฉันมาสิถ้าเธออยากจะง้ออะอะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนสองห้าหกสี่สำหรับชาวราศีมีนคนมีคู่อันแน่นะคะมีการไปเที่ยวนะคะมีการแบบว่า ฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ <laughs> เออฉันจะใช้ชีวิตแบบสนุกสนานนะคะอยู่กับเพื่อนกับฝูงนะคะอยู่กับหมาน้อยนะคะ The Fool นะคะเอออาจจะมีการแบบไปเที่ยวไปดื่มไปกินนะคะตอนนี้อาจจะไม่ได้ดื่มข้างนอกก็อาจจะมีการแบบว่าชวนเพื่อนๆมาแอบทานอะไรกันที่บ้านนะคะเพื่อมีความสนุกสนานรื่นเริงนะคะหรือก็อาจจะคุณอาจจะทำอะไรของตัวคุณเองนั่นแหละนะแต่ว่าไม่อยากจะยึดติดกับความสัมพันธ์นี้แล้วแต่เตยคิดว่ามันเป็นไปด้วยความที่ทำแบบประชดประชันซะมากกว่านะคะเพื่อที่จะเหมือนว่าแก้เผ็ด อืมกับสิ่งที่เขาทำนะคะเหมือนเป็นการที่จะ แสดงตรงนี้ออกมาก็ไม่เชิงว่าแสดงนะเพราะคุณก็ดูจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆก็อาจจะปั่นๆเขาหน่อยแหละนะคะแต่ก็ดูแล้วอ่ะเบาได้เบานะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะท้อไปซะก่อนนะคะเพราะเขาก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะในตอนนี้นะคะอ่ะเอาเอาเอาแบบหอมปากหอมคอเนอะเพราะว่าดูแล้วยังไงอ่ะ ต้องได้ให้โอกาสกันนะคะอืมดูแล้วอ่ะเดี๋ยวพอคุณตั้งแง่กับเขามากๆกลายเป็นว่าเขากลัวนะแล้วเขาจะไม่ติดต่อไปกลายเป็นคุณหรือเปล่าที่จะติดต่อเขาไปเองอะไรแบบนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่น่ะในความสัมพันธ์น่ะเตยมองว่ามันจะได้มีการพูดคุยกันนะแล้วก็อาจจะได้เคลียร์ใจกันนะคะเอ่อแก้ไขปัญหากันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีการให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะอืมไปกันต่อได้นะคะดูแล้วแนวโน้มก็ก็ดีอยู่นะเอออาจจะมีเรื่องของการงอนงอกันอยู่บ้างหรือว่าพูดจาไม่ดีต่อกันก็อย่างที่บอกว่าเบาได้เบานะคะ ขอหนึ่งใบค่ะจาก Romance Angel นะคะ อืมเร็วมาก โอ้ฮันนีมูนค่ะ Enjoy the breeze of holiday time together นะคะอืมคุณทั้งคู่นะคะ อืมจะได้มีการใช้เวลาร่วมกันนะคะอาจจะมีการวางแผนไปเที่ยวนะคะเพื่อปรับความเข้าใจกันอะไรกันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะหรือถ้าใครกันไกลกันด้วยระยะทางนะคะความรักครั้งนี้มีอุปสรรคปัญหาด้วยระยะทางอยู่กันคนละประเทศนะคะก็อาจจะมีการได้ส่งข่าวคราวแล้วก็พูดคุยวางแผนกันว่าเออเดี๋ยวถ้าได้มาเจอกันนะคะ ในปลายปีปีหน้านะคะโควิดหมดแล้วไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการวางแผนนะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะยังไงก็ยังมีการสื่อสารพูดคุยกันอยู่ดีแหละนะคะขอหนึ่งใบนะคะจาก Angel Answer ค่ะให้กับคนมีคู่ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายนสองห้าหกสี่นะคะ A year from now สงสารอืมแต่คิดว่านะคะในสิ่งที่คุณมุ่งหวังอ่ะอืมไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตามอะนะคะอาจจะเป็นคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นอะไรที่ เอ่อการแต่งงานการได้อยู่ด้วยกันแบบลงหลักปักฐานจริงๆอะนะคะอืมคิดว่าน่าจะเป็นอีกสักหนึ่งปีไม่เกินนี้นะคะอู้ก็นานหน่อยนะคะแต่ว่าก็ เนาะทำไงได้อะบางทีเราก็ต้องเข้าเข้าใจกันในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยอะค่ะแล้วก็หาทางแก้ร่วมกันทางออกร่วมกันจะดีกว่าเพื่อที่ว่าเออจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้อย่างไรนะคะต้องต้องต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันมากกว่านี้อะค่ะสำหรับความสัมพันธ์นี้อะนะคะ ขอ Moonology หนึ่งใบนะคะให้กับคนมีคู่ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ค่ะ A time for healing ค่ะเตยคิดว่าเดี๋ยวคุณทั้งคู่เนี่ยจะได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันและนะหนึ่งต้องมาละหนึ่งนะคะเอ่อแต่ในเรื่องของการที่จะได้พบปะพูดคุยเจอกันหรือว่าไอเจอกันเนี่ยอาจจะยังก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ามีเรื่องของระยะทางเนี่ยในการที่จะได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันนะคะอืมแต่คิดว่าอาจจะต้องอีกสักปีหนึ่งนะคะแต่ว่ายังไงเร็วๆนี้ในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยจะได้มีการได้พูดคุยแล้วก็พูดคุยกันดีๆด้วยนะแบบ ได้ฮีลกันละกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะถ้าเกิดว่าทะเลาะกันอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้คุณเลือกที่จะใช้คำพูดที่ดีนะคะในในเรื่องของความรู้สึกของคนที่คุณรู้สึกแย่ในเรื่องของความห่างไกลกันอยู่ในปัจจุบันนี้เตยคิดว่าขอให้คุณทำความเข้าใจว่ามันเป็นกันทุกคู่จริงๆนะคะในเรื่องของอย่าว่าแต่คนที่เขามีระยะห่างกันเลยนะคะขนาดคนที่เขาอยู่ในบ้านเดียวกันน่ะคุณนะเขาก็ยังมีความทุกข์เลยค่ะด้วยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามส่งพลังบวกให้กันและกันจะดีกว่านะคะเพราะว่าทุกคนทุกข์เหมือนกันนะคะอืม แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกคนด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ อืม ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อะไรที่ดีก็เอาไปปรับใช้กันเนอะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ เอ่อ ขอให้ทิ้งมันไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาติดตัวกลับไปให้เครียดนะคะ อืม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ